เราก็ตั้งข้อสังเกตไว้สามข้อ การที่ปูนเป็นเศษๆย่อยๆไม่จับตัวกับเหล็กเนี่ย มันก็อาจจะเกิดจากหนึ่งการกระแทกของอาคารที่ถล่มลงมาสามสิบชั้นเนี่ยมันทำให้เกิดแรงปะทะแรงกระแทกอย่างมหาศาลทำให้ปูนเนี่ยย่อยสลายเป็นชิ้นๆอันนั้นก็เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือว่า ในการรื้อถอนอาจจะมีการนำเอาเครื่องจักรเข้ามาย่อยสลายปูนออกไปนะเพื่อให้มันเป็นชิ้นเล็กๆจะได้ยกออกไปได้ นะครับอันที่สามก็อาจจะเป็นตัวปูนเองที่อาจจะมี กำลังรับน้ำหนักที่ไม่เหมาะสมมีค่ากำลังรับแรงอัดที่ต่ำมีการผสมน้ำเข้าไป แต่ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยในเรื่องของตัวที่เป็นปูนเนี่ยเราสามารถพิสูจน์ได้โดยเราไปเลือกชิ้นแผ่นปูนที่ยังมีความสมบูรณ์อยู่แล้วก็เจาะตัวอย่าง นะฮะ แท่งปูนเนี่ยออกไปทดสอบก็จะทราบว่ามันมีกำลังอัดตามที่ออกแบบหรือไม่ครับ
อ๋อค่ะมันก็เลยเป็นที่มาที่ตอนแรกทางทีมอุตสาหกรรมกับตำรวจเข้ามาเก็บเหล็กไปก่อนแต่ว่าเหมือนตอนหลังเนี่ยเขาเข้ามาเก็บปูนเพิ่มไปด้วยนั่นแปลว่ามีความเป็นไปได้ว่าเขาก็สงสัยเรื่องของปูนด้วยเช่นเดียวกันถูกไหมคะ
ถูกต้องปูนเนี่ยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่น่าสงสัยเป็นอันดับแรกๆเลยเพราะว่า
อืมค่ะ
ของโครงสร้างหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย เอ่อมันมักจะมีการใช้ปูนที่มีกำลังไม่ได้มาตรฐานตามที่กำหนดไว้ในแบบเนี่ยเป็น เอ่อเป็นปัจจัยหลักๆเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องเก็บตัวอย่างปูนไปทดสอบ แล้วจะต้องดูด้วยว่าจะต้องรักษาชิ้น เอ่อชิ้นทดสอบหรือว่าบริเวณปูนที่จะเก็บตัวอย่างและต้องยิ่งบริเวณปล่องเล็กเนี่ย เพราะว่าตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่เราคาดว่าจะเป็นสาเหตุหลักของการพังถล่มก่อน เพราะฉะนั้น
ค่ะ
การรื้อถอนก็จะต้องระมัดระวังนะสิ่งที่ผมใช้คำ
อืม
การไปด้วยนะถ้าเรารื้อถอนออกไปหมดแล้วหรือว่าเราไปย่อยสลายจนกระทั่งเป็นเศษปูนป่นๆเนี่ยเราจะเอามันมาเก็บตัวอย่างเป็นก้อนๆแล้วไปทดสอบในห้องแลบเนี่ยมันจะทำไม่ได้หรือทำได้ยากขึ้นครับ